เมื่อวานนี้เราได้ชมการแข่งขันสุดเข้มข้นระหว่างแชมป์เก่าเอจากมหาสารคามที่เอาชนะคู่ท้าดวลอย่างมีนตราว่าที่คุณครูสอนดนตรีมาได้ครองแชมป์ได้เป็นสมัยที่ 10 และเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมไปแล้วทั้งสิ้นกว่า 60,000 บาท
เวทีนี้มีแค่แพ้กับชนะเท่านั้นอยากให้ คู่แข่งทุกคนทำอย่างเต็มที่
หากคำว่าฮักของเขาเขียนด้วยกระดาษ
เสียงเพราะร้องเก่งเก็บรายละเอียดดีนี่คือการประกาศสงครามแล้ว
พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
ถ้าเปิดปากกว้างมากกว่านี้แบบร้ายกับร้ายไปเลยอย่างเงี้ยมันจะดูแบบสะใจและถึงมากกว่านี้
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่ฮะเพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและไปลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยเตรียมเงินทุนไว้ให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย กรรมการทั้ง3ท่านในวันนี้พี่พีเสดิร์ดพี่ชมพู่ทันสิตาและครูสลาคุณวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี
ก่อนจะพบกับการแข่งขันไปดูกันก่อนว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี สวัสดีวันศุกร์จ้าเตรียมรับโชคทองกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปี 2ซึ่งทุกวันศุกร์แบบนี้ฮะเป็นช่วงเวลาของการมอบโชคให้กับทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีที่จะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่จากภาคใต้ และผู้มอบโชคในวันนี้เช่นเคยครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชนคุณเบญจมาศปานรอดครับสวัสดีครับผู้ที่อยากร่วมสนุกฮะอยากเป็นผู้โชคดีสามารถส่งชิ้นส่วนมาได้ถึงเมื่อไหร่ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับการส่งชิ้นส่วนนะคะ สามารถส่งได้ถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ค่ะ เพราะเราจะจับแจกกันถึง 30 กันยายนค่ะ
และวันที่ 30 กันยายนแจกรางวัลใหญ่โชคชั้นที่ 2 นะครับผม
ใช่ค่ะ
ห้ามพลาดเลยเดียวฮะส่งมาตั้งแต่วันนี้ก็ได้เลยครับโชคชั้นที่ 1 ทองคำมูลค่า 5,000 บาท 2 รางวัลสำหรับลูกค้าที่ใช้จากภาคใต้โกย 1 2 ครับ และนี่คือลูกค้าที่ได้เป็นเศรษฐีในวันนี้ครับ โชคชั้นที่1ฮะทองคำมูลค่า 5,000 บาท 2 รางวัลสำหรับร้านค้าที่ขายจากภาคใต้โกย แจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์5วัน5ภาคครับเอาละครบแล้ว และนี่คือ2ร้านค้าที่ได้เป็นเศรษฐีในวันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีอร่อยดีชาวใต้ทุกท่านในวันนี้ด้วยครับอย่าลืมนะฮะรีบส่งชิ้นส่วนมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยส่งวันนี้และลุ้นกันยาวๆถึงเดือนกันยายนครับพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครกันบ้างที่ได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ครับผมเตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี